บทสวดเปิดโชครับพลังงานใหม่ถ้าคุณกำลังรู้สึกหมดพลังฟังบทนี้แล้วชีวิตจะเปลี่ยนข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานให้บุญกุศลทั้งหลายที่เคยทำมาเป็นพลังเปิดทางโชคลาภความสำเร็จและสิ่งดีงามเข้ามาสู่ชีวิตตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะควาอรหังสัมมาสัมพุโทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตธาเทวมนุษย์สานังพุโทโธภะควาติ สวาขาโตภควตาธมโมสันทิิโกอากาลิโกเอหิปัสสโกโอปะณิยโกปัจจัตังเวทิตะโหวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตาสาวกสังโฆ อุชุปติปโนภะควโตสาวกสังโฆยายะปติปโนภะควโตสาวกสังโฆสามีจิปติปโนภะควโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวะกะสังโคอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกระนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสาติขอผลแห่งการสวดนี้เปิดทางให้แสงบุญเข้ามาในชีวิตให้ฉันมีโชคลาภความสุขความสำเร็จ ทุกอย่างราบรื่นอย่งใจปรารถนาขอให้วันนี้เป็นวันแห่งพลังใหม่ที่ดีงามขอให้บุญนี้ส่งผลให้ชีวิตคุณเจริญทุกวันถ้าคุณอยากรับพลังดีๆแบบนี้อีกกดติดตามไว้แล้วเราจะรับพรไปด้วยกันนะครับ